เมื่อเราจะกลับไปหาอัลลอฮ์ให้เราคิดดีกับอัลลอฮ์ว่าอัลลอฮ์จะอภัยโทษให้กับเราอัลลอฮ์จะเมตตาเรา นักวิชาการ จึงได้บอกว่าเมื่อคนหนึ่งใกล้จะเสียชีวิต และคนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยควรที่จะพูดถึง อายะฮ์กุรอานหรือหะดีษของนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เป็นการพูดถึงความเมตตาของอัลลอฮ์ พูดถึงการให้เรานั้นคิดถึงความเมตตาการอภัยโทษจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา บิสมิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์วัสศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาห์อัมมาบะดุ พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทั้งหลายครับ หากเราได้ดูในช่วงท้ายชีวิตของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก่อนที่จะจากดุนยานี้ไปนั้นท่านได้สั่งเสียหรือวะซียะห์ไว้หลายประการด้วยกัน เนื่องจากว่าท่านนั้น มีความเป็นห่วงเป็นใยมีความเมตตากับประชาชาติของท่าน ตั้งแต่ถูกแต่งตั้งให้เป็นนบีจนกระทั่งวาฟาตหรือเสียชีวิตนั้นเป็นระยะเวลา23ปีด้วยกัน ซึ่งเป้าหมายของท่านแน่นอนนะครับต้องการที่จะให้ผู้คน ออกจากความมืดมาสู่แสงสว่าง ออกจากการปฏิเสธมาสู่การศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านนบีจึงวาซียะห์สั่งเสีย เป็นการเน้นย้ำกับประชาชาติของท่าน เมื่อท่านจะจากดุนยานี้ไปแล้วให้พวกเขาได้ ยึดมั่นให้เขานั้นได้ระวัง จากคำสั่งเสียของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีหลายประการนะครับ แต่จะนำมาหยิบยกนำเสนอกับพี่น้อง3เรื่อง3ประการด้วยกันประการแรกนะครับ ฉะนั้นเมื่อเราจะกลับไปหาอัลลอฮ์ให้เราคิดดีกับอัลลอฮ์ว่าอัลลอฮ์จะอภัยโทษให้กับเราอัลลอฮ์จะเมตตาเรา นักวิชาการ จึงได้บอกว่าเมื่อคนหนึ่งใกล้จะเสียชีวิต และคนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยควรที่จะพูดถึง อายะฮ์กุรอานหรือหะดีษของนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เป็นการพูดถึงความเมตตาของอัลลอฮ์ลายามูตันนะอะฮะดุกุมอิลลาวะฮุวะยุฮซินุซอนนะบิลลาห์ อย่าเพิ่งเสียชีวิตจนกว่าเขานั้นจะเป็นผู้ที่ คิดดีกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจากดุนยานี้ไปด้วยการหวังความเมตตาและก็การอภัยโทษจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประการต่อมานะครับคือการ ละหมาดถือว่าเป็น สิ่งสำคัญที่สุดรองจากชะฮาดะห์ทั้งสองเป็นสิ่งแรกที่จะต้องถูกสอบสวนในวันกิยามะห์ เป็นอิบาดะห์อันเดียวที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้ท่านนบีนั้นไปรับเหนือฟากฟ้าชั้นที่7ฉะนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงเน้นย้ำเรื่องนี้มากหนึ่งในรุกนอิสลามและก็เป็นสิ่งที่ท่านนบีรักอย่างมากนบีว่าอัสศอลาตุอัสศอลาตุวะมามะละกัตอัยมานุกุม ละหมาดนะละหมาดนะ และก็สิ่งที่มือขวาของพวกเจ้าครอบครองทาสชายนะครับทาสหญิงทาสทาสี นะครับหรือหมายถึงทรัพย์สินที่มีอยู่เนี่ยก็คือให้มีการจ่ายซะกาต ถ้าเป็นทาสเป็นบุคคลต่างๆก็ให้ดูแลให้สิทธิกับพวกเขา และประการหนึ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สั่งเสียไว้ก็คือ เรื่องของการ ที่จะยึดหรือการเอากุโบรเป็นมัสยิดเป็นมัสยิดเป็นที่ละหมาดอัลลอฮ์ได้สาปแช่งพวกยะฮูดและนอซอรอนะที่พวกเขายึดเอา กุโบรหลุมฝังศพของบรรดานบีของพวกเขาเนี่ยเป็นมัสยิดเป็นที่ละหมาดเป็นมัสยิดท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดอย่างเงี้ยเหมือนท่านรู้ว่า กลัวว่า เมื่อท่านเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยจะมีคนมาให้ความสำคัญให้ความยิ่งใหญ่กับหลุมฝังศพของท่าน นะครับเหมือนที่ยะฮูดและนอซอรอเอากุโบรเอาหลุมฝังศพของบรรดานบีของพวกเขาเป็นที่ละหมาดซึ่งมัน อาจจะนำไปสู่หรือมันจะเป็นสื่อที่นำไปสู่การตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้และนี่ถือเป็นความเมตตาหรือเป็นความห่วงใยของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่มีต่อประชาชาติของท่านว่าให้เขานั้นได้อยู่ในหลักศรัทธาที่ถูกต้องและให้พวกเขานั้นออกห่างจากหลักศรัทธาหรือสิ่งที่มันค้านกับอีหม่านที่ถูกต้องคือเรื่องของชีริกเรื่องของกุฟร ที่ทุกคนนั้นจะต้องระวังและนี่คือสิ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สั่งเสียกับประชาชาติของท่านไว้ครับ